สี่สิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำ ถ้าต้องการประสบความสำเร็จและมีรายได้แบบ Passive Income ในการตลาดเครือข่าย จะมีอะไรบ้างนั้น วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ จาก สอง อี พี ที่ผ่านมาท่านก็ได้รู้แล้วนะคะว่าพลังทวีคูณคือสิ่งที่ควรทำ และอาการล้มเหลวของนักขายคือสิ่งที่ไม่ควรทำในการตลาดเครือข่าย มาถึง อี พี นี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะเราจะได้รู้ว่า สี่ สิ่งที่จำเป็นต้องทำในการตลาดเครือข่ายนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อให้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพที่ง่ายขึ้นเนาะ ออนจะเปรียบเทียบ สี่ สิ่งที่จำเป็นต้องทำเหมือนกับการที่เราขับรถยนต์โดยใช้เกียร์ธรรมดา ขีดเส้นใต้ว่าด้วยเกียร์ธรรมดานะคะ จากกรุงเทพเพื่อไปพักผ่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ก็แล้วกัน โดยเราจะกำหนดให้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเปรียบเสมือนจุดสูงสุดของธุรกิจ เมื่อท่านไปถึงที่นั่นก็หมายความว่าท่านประสบความสำเร็จและสมหวังในธุรกิจแล้ว สิ่งแรกที่ท่านจำเป็นต้องทำในการตลาดเครือข่ายก็คือการเข้าไปในรถแล้วก็เริ่มสตาร์ทรถ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าไม่มีใครใน MLM ที่สามารถสร้างรายได้มหาศาลได้โดยไม่มีการสตาร์ทรถ การสตาร์ทรถในการตลาดเครือข่ายก็คือการที่ท่านสมัครเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทที่ท่านตัดสินใจเลือกนั่นเอง เมื่อเราเริ่มสตาร์ทรถแล้วเนาะ ปัจจัยสำคัญต่อมาที่จะทำให้รถเคลื่อนไปข้างหน้าได้ คือต้องมีเชื้อเพลิงถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สองที่ท่านจำเป็นต้องทำก็คือการเติมเชื้อเพลิงเรื่อยๆให้กับรถที่ท่านขับ เช่นเดียวกับการตลาดเครือข่ายค่ะ การจะขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้ ก็คือการใช้สินค้านั่นเอง เราต้องย้ำว่าท่านต้องใช้สินค้าด้วยตัวท่านเองด้วยนะ แล้วก็ต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มบริโภคหรือซื้อซ้ำ เพื่อให้ท่านเกิดประสบการณ์ เกิดความประทับใจแล้วก็นำผลลัพธ์เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับองค์กรได้ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าบริษัท MLM โดยส่วนมากแล้วนะ จะผลิตสินค้าในกลุ่มนี้ออกมาค่อนข้างมาก และมักจะมีคุณภาพที่สูงด้วยสิ เพราะเขาจะตัดเงินในงบของการโฆษณาค่ะ มาใช้ในการพัฒนาสินค้าเหล่านี้ให้มีคุณภาพที่สูงแทนนั่นเอง สิ่งที่สามที่ท่านจำเป็นต้องทำก็คือการเข้าเกียร์สูงแน่นอนค่ะว่าท่านจะไม่ได้อยู่ที่เกียร์สูงในทันทีที่มีการสตาร์ทรถ เราต้องเริ่มสตาร์ทรถที่เกียร์ว่างก่อน และท่านก็ไม่ควรที่จะขับรถที่เกียร์ต่ำไปตลอดทางนะคะ เพราะไม่เพียงที่จะทำให้ท่านถึงที่หมายล่าช้า แต่อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของท่านพังไปด้วยก็ได้ ในการตลาดเครือข่าย การเข้าเกียร์ก็คือการอุปถัมภ์ใครคนหนึ่งเข้ามาในองค์กรนั่นเอง เมื่อท่านอุปถัมภ์คนที่หนึ่งเข้ามา เท่ากับว่าท่านกำลังอยู่ที่เกียร์หนึ่งแล้ว และท่านก็ควรอยู่ที่เกียร์หนึ่งจำนวนห้าครั้งกับห้าคนจริงจังของท่าน หลังจากนั้นท่านก็สอนห้าคนจริงจังของท่าน ให้เข้าเกียร์หนึ่งให้ได้ และให้อยู่ที่เกียร์หนึ่งจำนวนห้าครั้งเหมือนกับท่าน ก็จะผลักให้ท่านไปอยู่ที่เกียร์สอง ต่อมาท่านก็สอนห้าคนจริงจังของท่านอีกนั่นแหละค่ะ ให้สอนห้าคนจริงจังของเขาเข้าเกียร์หนึ่งให้ได้ห้าครั้ง จะส่งผลให้คนจริงจังของท่านอยู่ที่เกียร์สอง และผลักให้ท่านไปอยู่ที่เกียร์สาม สังเกตเห็นอะไรไหมคะว่าเมื่อท่านอยู่ที่เกียร์สาม ท่านจะมีองค์กรเกิดขึ้นใหม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนแล้ว และท่านก็ช่วยห้าคนจริงจังของท่านให้อยู่ที่เกียร์สามให้ได้ ท่านก็จะอยู่ในเกียร์สี่ ท่านจะรู้สึกเลยนะว่าตอนนี้โอ้โหรถของท่านนะขับได้อย่างนุ่มนวลขึ้น ขับสบายขึ้นแล้วก็ใช้พลังงานน้อยลงด้วย เมื่อองค์กรของท่านอยู่ที่เกียร์สี่ เขาก็จะรู้สึกได้เหมือนกับท่านนั่นแหละค่ะ แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่ท่านจำเป็นต้องอยู่ที่เกียร์สูงให้เร็วที่สุด และช่วยเหลือห้าคนจริงจังของท่านให้อยู่ในเกียร์สูงด้วยเช่นกัน เมื่อห้าคนจริงจังของท่านอยู่ในเกียร์สูงหรือเกียร์สี่แล้ว ก็จะส่งผลให้ท่านอยู่ในเกียร์ overdrive ถ้ามองภาพง่ายๆนะคะ การเข้าเกียร์สูงก็คือการอุปถัมภ์เป็นสอนเป็น แล้วก็ทำงานแบบสายลึกลงไปสามชั้นนั่นเอง และสิ่งสุดท้ายนะคะ สิ่งที่สี่ที่ท่านจำเป็นต้องทำเลยก็คือ ในระหว่างการเดินทางขอให้ท่านใช้เวลาในการแบ่งปันสินค้าให้กับคนที่จะร่วมเดินทางไปกับท่านด้วย เพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสใช้สินค้า ได้เกิดความประทับใจจนกระทั่งต้องการจะซื้อสินค้าซ้ำ ถ้าท่านสังเกตจะเห็นได้ว่านะคะ ตลอดบทฝึกสอนของ ten NAPKINs ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง จนมาถึง อี พี นี้แล้วนะคะ อี พี สาม ไม่มี อี พี ไหนเลยที่เราบอกให้ท่านออกไปขาย แต่เราต้องการให้ท่านออกไปแบ่งปันสินค้าให้กับเพื่อนๆ ญาติๆ คนรู้จักหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้จักก็ตาม เพื่อให้เขาได้มีโอกาสทดลองใช้สินค้า แต่ต้องขอย้ำนะคะว่าไม่ควรที่จะเกิน สิบ คน เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเวลาของท่านจะหมดไปกับการแบ่งปัน แบ่งปัน แล้วก็แบ่งปัน แล้วจุดหมายที่ท่านจะไปล่ะคะ ก็อาจจะไปถึงล่าช้าหรืออาจจะไม่ถึงเลยก็ได้ แล้วถ้าท่านสังเกตให้ดีจะพบว่าถึงแม้ว่าท่านไม่ได้ทำข้อสี่เลยนะ แต่ถ้าท่านทำสามข้อแรก ต้องบอกว่ารถของท่านก็ยังคงไปถึงจุดหมายด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นให้หยุดมองหาคนที่อยากขาย แล้วไปค้นหาคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่ม โดยที่ไม่ต้องออกไปทำงานทุกวันจะดีกว่า ดังนั้นแล้วขอให้ท่านใช้เวลา ห้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ ten NAPKINs และสิ่งต่างๆเกี่ยวกับบริษัท MLM ที่ท่านตัดสินใจเลือก เมื่อท่านเข้าใจเรื่องราวต่างๆแล้ว ท่านสามารถที่จะเอาเรื่องเหล่านี้ไปสอนคนอื่นๆได้ โดยที่จะมีผู้อุปถัมภ์ตัวจริงของท่าน คอยช่วยเหลือท่าน และคอยช่วยท่านในการค้นหา ห้า คนจริงจังในชั้นแรกให้กับท่าน เมื่อถึงตอนนี้ถ้าท่านมีรายได้เพิ่มขึ้น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น หนึ่งแสน หรือ สองแสน บาทต่อเดือน ท่านว่ามันคุ้มไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันว่า สี่สิ่งที่จำเป็นต้องทำคือ หนึ่ง สมัครเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทที่ท่านตัดสินใจเลือก สอง ใช้สินค้าด้วยตัวท่านเอง สาม เข้าเกียร์สูงคือการอุปถัมภ์เป็นสอนเป็น และ สี่ แบ่งปันสินค้าให้กับเพื่อนๆ และนี่แหละค่ะคือ สี่ สิ่งที่ท่านจำเป็นต้องทำ ถ้าต้องการประสบความสำเร็จและมีรายได้แบบ Passive Income ในการตลาดเครือข่าย แต่ออนเชื่อว่าคงมีหลายคนเนาะมีคำถามว่าแล้วเราต้องทำไปถึงเมื่อไหร่ ต้องทำอีกนานแค่ไหนถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จในการตลาดเครือข่ายแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคะ ออนมีคำตอบให้แล้วใน อี พี ถัดไปกับหัวข้อที่ชื่อว่าขุดให้ลึกถึงชั้นหิน อย่ารอให้เจอวิกฤตแล้วคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรามาเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ชีวิตอิสระในแบบที่เราต้องการกันค่ะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ORNs Rangsimanie สวัสดีค่ะ